สวัสดีค่ะ คืออะไรเอ่ยพี่ต้น
มันคือ
คืออะไรเนี่ย มันคือ
มัน
หอคอยใช่ไหม
มันพร
หอคอย มีกี่อันเนี่ย นับสิอ่ะ
หนึ่
หนึ่ง
งสองสาม
สอง
สา
สาม
ม
สี่
ห้า
หก
เฮ้ย
เจ็ด
แปด
แปดอัน ว้าว และนี่มันสีอะไรเนี่ย
เหลือง
สีเหลือง yellow ใช่ไหมใช่
อันนี้ต้องเหลืองเหมือนกัน
อันนี้ก็เหลืองเหมือนกันสองอัน สีเหลือง อันนี้สีอะไรลูก
สีแดง อันนี้
อันนี้สีแดงสองอัน สีแดง red ใช่ไหมภาษาอังกฤษ
อันนี้สีชมพู
อันนี้สีชมพู ภาษาอังกฤษว่าไงนะ
พิง
pink
อันนี้บู
อันนี้สี blue หรือสีฟ้า
ชอบ
อยากรู้ไหมมันคืออะไรเนี่ย
คือ
นี่แม่จะให้ดู ปิ้ง คืออะไรเอ่ย
ดินสอ
ปากกา the pen ออกไหมเขียนนี่ชี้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 เด็กชายนรพัฒน์นี่เด็กชาย
อย่าเอา
น
อย่าค่ะ
รพัฒน์นี่
แม่อย่าเอาสีน้ำ
นี่แล้วก็เสียบไว้เหมือนเดิมปิ้ง
เอาน้ำเงินนะอย่าเอาน้ำเงิน
อ่ะอยากเอาน้ำเงินไหน ปิ้งนี่ไงอ่ะลองเขียนสิพี่ต้นเขียนสิอ้าว ออกไหมไหน นี่ไงออกแล้ว
โอ๊ยหมดอ่ะ
มด โอเค สวยงามไหม
สวยงาม
สวยงามไหม สวยงามมากเลย อันนี้เป็นคอนโดนะคะ สวยงามตั้งโชว์ได้ แต่ว่ามันข้างในมันเป็นปากกาไว้เขียนหนังสือได้ น่ารักมากเลย ใช่ไหมพี่ต้น
ใช่ดูนี่
ใช่น่ารักมากเลย
ดูนี่มาดูนี่
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย